ปริศนาแห่งอิสอัค ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า การกำเนิดของอิสอัค ในยามค่ำคืนที่เงียบสงบมีดาวบนท้องฟ้าส่องสว่างพระเจ้าทรงปรากฏแก่ซาร่าและอับราฮัม ทรงสัญญาว่าจะให้พวกเขามีบุตรแม้ซาร่าจะสูงวัยและผ่านช่วงเวลาที่น่าจะมีบุตรไปแล้ว พระเจ้าทรงตรัสว่าซาร่าจะให้กำเนิดบุตรชายและเจ้าจะตั้งชื่อเขาว่าอิสอัค อิสอัคเติบโตและการทดสอบ เมื่ออิสอัคเติบโตขึ้นเขาเป็นเด็กที่ซื่อสัตย์และเชื่อฟังบิดามารดา แต่คืนหนึ่งพระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมและสั่งให้เขาถวายบูชาอิสอัคบนภูเขาโมริยา อับราฮัมรู้สึกตกใจและเจ็บปวดแต่ด้วยความเชื่อที่แน่วแน่เขาพาอิสอัคขึ้นไปบนภูเขาและเตรียมที่จะถวายบูชา การทดสอบที่โมริยา เมื่ออับราฮัมกำลังจะยกมีดขึ้นถวายบูชาอิสอัค ทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาหยุดเขาและตรัสว่า อย่าทำอะไรกับเด็กนั้นเลยเราเห็นแล้วว่าเจ้าเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าอย่างแท้จริง แล้วมีแกะตัวหนึ่งปรากฏขึ้นในพุ่มไม้ อับราฮัมถวายแกะนั้นแทนอิสอัค อิสอัคและรีเบคา วันหนึ่งอิสอัคออกไปเดินเล่นในทุ่งนาและพระเจ้าทรงจัดเตรียมให้เขาพบกับรีเบคา สตรีที่สวยงามและมีจิตใจดีพระเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์ไปบอกให้รีเบคาออกไปพบน้ำ และที่นั่นเธอได้พบกับอิสอัคเมื่อพวกเขาได้พบกันอิสอัคและรีเบคารู้สึกถึงความเชื่อมโยงและความรักที่พระเจ้าประทานให้ อิสอัคกับบุตรฝาแฝด รีเบคาได้ให้กำเนิดบุตรฝาแฝดคือเอซาวและยาโคบซึ่งทั้งสองคนมีบุคลิกที่แตกต่างกันอย่างมาก คืนหนึ่งพระเจ้าทรงปรากฏแก่รีเบคาและบอกว่าในครรภ์ของเจ้ามีสองชนชาติและชนชาติหนึ่งจะแข็งแรงกว่าชนชาติหนึ่ง ความขัดแย้งระหว่างเอซาวและยาโคบ เมื่อทั้งสองเติบโตขึ้นเอซาวเป็นนักล่าสัตว์ที่เก่งกาจ ขณะที่ยาโคบเป็นคนเงียบสงบและชอบอยู่ในเต็นท์ คืนหนึ่งเอซาวกลับมาจากการล่าและรู้สึกหิวอย่างมาก ยาโคบเสนออาหารให้เอซาวแลกกับสิทธิบุตรหัวปี เอซาวยอมรับข้อเสนอของยาโคบโดยไม่คิด การแยกทางและการพบกันอีกครั้ง เอซาวและยาโคบเกิดความขัดแย้งรุนแรงจนต้องแยกทางกันไป คืนหนึ่งพระเจ้าทรงปรากฏแก่ยาโคบในความฝันและสัญญาว่าจะปกป้องเขา เมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองได้พบกันอีกครั้งและปรับความเข้าใจกัน พวกเขาให้อภัยกันและกลับมาเป็นพี่น้องที่รักกัน ติดตามเราเพื่อสำรวจเรื่องราวลึกลับและบทเรียนจากพระคัมภีร์ที่น่าตื่นเต้น อย่าพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามและกดกระดิ่งเลย